นี่ครับพี่ช่าง 216 ชิ้นได้อะไรบ้างนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นช่างมือใหม่ ช่างมืออาชีพ หรือพ่อบ้านเนี่ยสายงาน DIY ผมบอกเลยตัวเนี้ย ครบจบ 216 ชิ้น เป็นประแจขันนะครับอเนกประสงค์หรือประแจ ขันฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด4หุนก็มี แกน4หุนตัวนี้ นะครับ หรือจะเป็นขนาดตัวนี้นะครับ3หุน 3/8หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ 1/4นะครับ ขนาด2หุน มีให้ครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ลูกบล็อกนะครับ หรือจะเป็นตัวต่อบล็อกนะครับ หรือจะเป็นประแจแหวน มาดูใกล้ๆนี่เลยนะครับ โอ้โห ครบหมดเลย ประแจแหวนข้างนะครับ หรือประแจแหวนปากนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกยาว นะครับ หรือจะเป็นลูกบล็อกสั้น หรือจะเป็นนะครับ ตัวนี้เลย ปากแฉก หรือจะเป็นปากแบน หรือจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หรือจะเป็นแปดแฉกแบบนี้ ครบเลยนะครับ216 ชิ้น ข้อต่องอแบบนี้ โอ้โหครบจริง ๆ นะครับ ในตะกร้านี้นะ นี่ด้ามต่อแบบยาวแบบนี้ก็มี ไม่ว่าจะทุกไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น2หุน3หุนหรือ4หุน มีให้ครบจบเลย นี่216 ชิ้นตัวนี้นะครับ ในตะกร้านี้นะ ผมปักไว้ให้แล้ว จิ้มสินค้าในตะกร้านี้ได้เลยนะครับ